ในบรรดาสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ที่เทรเวอร์เฮนเดอร์สันได้เผยแพร่ภาพออกมา Day18 เป็นสัตว์ประหลาดที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากอีกตัวหนึ่ง Day18 หรือชื่อที่เป็นทางการคือ The Wandering Doom เป็นสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาด ขนาดใหญ่มหึมาที่เทรเวอร์ได้โพสต์ลงบนอินสตาแกรมและทวิตเตอร์ของเขาในวันที่ 18 มิถุนายน ค.ศ. 2019 ลักษณะของภาพเป็นภาพที่มีมุมมองมาจากกลางมหาสมุทรและมองมายังชายฝั่งที่มีสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ยืนอยู่ มันเป็นภาพถ่ายระยะไกลมองเห็นไม่ชัดนัก สิ่งที่ปรากฏในภาพเป็นเพียงเงาดำของสิ่งมีชีวิตที่สูงเสียดฟ้า รูปร่างของมันเหมือนโครงกระดูกคล้ายกับช้างหรือสัตว์สี่เท้าขนาดใหญ่ มีส่วนที่ยื่นออกมาจากลำตัวด้านหน้า สามารถจินตนาการได้หลายอย่าง มันอาจจะเป็นคอและส่วนหัว หรือเหมือนมันจะมีจะงอยปากยื่นยาวออกมา หรือไม่ทราบว่าส่วนนี้มันจะเป็นจมูกหรืองวงของมันกันแน่ เราไม่แน่ใจว่าโครงกระดูกของมันมีผิวหนังหรือไม่ เพราะมองเห็นไม่ชัด เนื่องจากเป็นภาพถ่ายที่ถ่ายได้ในระยะไกลมาก จึงเห็นได้เพียงแค่เงามืดๆดำๆเท่านั้น และนั่นก็ทำให้มันยิ่งดูลึกลับและน่าสะพรึงกลัวมากขึ้นไปอีก เมื่อเทรเวอร์โพสต์ภาพนี้ลงไป ผู้คนในโลกโซเชียลต่างก็ตั้งชื่อให้มันอย่างหลากหลาย แต่ชื่อที่น่าจะเป็นที่ยอมรับมากที่สุดก็คือ Day18 เพราะมันมีรูปร่างที่คล้ายคลึงกับ Day17 สัตว์ประหลาดตัวใหญ่ยักษ์ ที่เทรเวอร์ได้เปิดเผยภาพมาแล้วก่อนหน้า พวกมันมีรูปร่างใกล้เคียงกันมาก แต่แตกต่างตรงที่ Day18 มีลักษณะผอมหรือเป็นเหมือนโครงกระดูก ส่วน Day17 ยังคงมีเลือดเนื้อสมบูรณ์อยู่ และเนื่องจากเทรเวอร์ไม่ได้ให้ข้อมูลของสัตว์ประหลาดตัวนี้เพิ่มเติมเลย ในโลกโซเชียลจึงได้แต่ตั้งสมมติฐาน และพูดถึงทฤษฎีความเป็นไปได้ต่างๆของพวกมันไว้อย่างหลากหลาย บางก็ว่าที่ Day18 กับ Day17 มีรูปร่างคล้ายกัน เพราะมันเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทเดียวกัน แต่ Day18 เป็นเพศผู้ ส่วน Day17 เป็นเพศเมีย บางทฤษฎีก็ว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน แต่มันวิวัฒนาการตัวของมันเอง หรือเป็นร่างที่สองของมัน บางคนก็ว่า Day18 คือโครงกระดูกภายในของ Day17 ซึ่งได้ตายไปแล้ว แล้วคืนชีพขึ้นมาทำลายล้างโลกมนุษย์ สัตว์ประหลาดอีกตัวหนึ่งที่มักจะถูกนำมาเชื่อมโยงกับ Day17 Day18 อยู่เสมอ ก็คือ Highway Worm หรือหนอนดำยักษ์ เทรเวอร์เฮนเดอร์สันได้โพสต์ภาพของมันบนอินสตาแกรมของเขาในวันที่ 11 พฤศจิกายน ค.ศ. 2018 เป็นภาพที่มีมุมมองมาจากข้างในรถยนต์ ซึ่งอยู่บนถนนทางด่วนสายหนึ่ง สิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดปรากฏตัวออกมาจากริมถนน รูปร่างของมันคล้ายหนอนหรือปลาไหลขนาดใหญ่มหึมา ยาวประมาณ 18-20 ฟุต มีผิวสีดำเทาผสมน้ำตาลแก่ ใบหน้าของมันสั้นทู่ มีดวงตาสะท้อนแสงสีขาว และมีปากขนาดใหญ่ ในภาพมันเหมือนกำลังจะลอย และกำลังพุ่งกระโจนมาบนถนน มีผู้ให้ข้อมูลว่ามันมักอาศัยอยู่ในป่ารกทึบ และตามพุ่มไม้ที่ใกล้กับถนนทางหลวง ส่วนใหญ่มันออกหากินในเวลากลางคืน แล้วซุ่มรอเหยื่อของมัน ไม่ว่าจะเป็นพวกกวางต่างๆ รวมไปถึงมนุษย์ที่สัญจรผ่านถนน มันจะพุ่งกระโจนเข้าใส่รถเหมือนหินถล่มทับ กระแทกให้หน้าต่างรถแตกออก แล้วจับคนกินเป็นอาหาร เนื่องจากมันมีส่วนคล้ายหนอนสะพานหรือ Bridge worm มาก หลายคนจึงเริ่มตั้งสมมติฐานและทฤษฎีต่างๆเกี่ยวกับมันเช่น Highway Worm เป็นสัตว์ตระกูลเดียวกับหนอนสะพาน หรือบางคนก็ว่า Highway Worm เป็นร่างที่สองของหนอนสะพาน บางคนก็ถึงขนาดคิดว่า Highway Worm เป็นพ่อของหนอนสะพานก็มี ซึ่งข้อมูลที่ให้มาทั้งหมด ยังไม่มีการยืนยันจากเทรเวอร์เฮนเดอร์สันแต่อย่างใด แม้ว่ามันมีลักษณะลำตัวและมีพฤติกรรมที่คล้ายกัน มีนิสัยที่ดุร้ายโหดเหี้ยมเหมือนกัน แต่มันก็มีความแตกต่างอยู่หลายส่วน ที่เห็นได้ชัดคือ สีผิวของพวกมัน Highway Worm มีสีผิวที่ดำ ส่วนหนอนสะพานมีสีผิวที่ขาว Highway Worm ไม่มีขา ส่วนหนอนสะพานมีขาหน้าหนึ่งคู่ Highway Worm โจมตีด้วยการกระโดดทับหรือใช้แรงกระแทก ส่วนหนอนสะพานใช้ใบหน้าภายนอกที่เป็นมิตร ล่อลวงเหยื่อให้เข้ามาติดกับดัก แล้วค่อยเปิดเผยหน้าเข้าจัดการกับเหยื่อ ประเด็นต่างๆเหล่านี้จึงยังไม่มีบทสรุปแต่อย่างใด ก็ถือว่าเป็นเรื่องสนุกที่ทำให้เราได้เปิดจินตนาการ และทำให้เรื่องของพวกมันยิ่งน่าสนใจมากขึ้น และที่น่าสนใจมากกว่านั้นคือ บรรดาผู้คนในโลกโซเชียล โดยเฉพาะเหล่ายูทูบเบอร์และนักแคสเกม ได้นำเรื่องราวของพวกมันทั้ง 4 ตัวมาเชื่อมโยงเข้าด้วยกัน มีหลายคนสนับสนุนทฤษฎีที่ว่ามันทั้ง 4 ตัวคือครอบครัวเดียวกัน โดยมีเดย์18เป็นพ่อ เดย์17เป็นแม่ ส่วนหนอนทางด่วนและหนอนสะพานเป็นลูก ซึ่งก็มีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก เดี๋ยววันนี้เรามาลองวาดภาพจำลองของครอบครัวนี้กันค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับภาพครอบครัวนี้ อย่าลืมว่าทฤษฎีนี้เป็นเพียงการมโนขึ้นเท่านั้นนะคะ ยังไม่ได้รับการยืนยันแต่อย่างใด แล้วก็อย่าลืมว่าเจ้าพวกนี้ดุร้ายและโหดเหี้ยมเหมือนกันหมดทุกตัว แค่ตัวเดียวก็ว่าแย่แล้ว ถ้าหากมาเป็นครอบครัว มนุษย์อย่างพวกเราก็คงจะไม่มีชีวิตอยู่และคงสูญสิ้นเผ่าพันธุ์แน่ๆ เรื่องราวของ Highway Worm หรือหนอนดำยักษ์ กับ Day18 หรือ Wandering Doom และครอบครัวก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนใครที่ยังงงๆไม่รู้จัก Day17 กับหนอนสะพาน สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าที่เราลงไว้แล้วได้เลยค่ะ ก่อนจบคลิป กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่จากช่องของเราค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย